สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ มื้อนี้เสาเข่งก็ได้มาไห้มานาพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นนาเสาเข่งดอกเนาะเป็นนาป้าแหละเนาะสิมาปลูกหมักโมซอยเสาก้อยเนาะพี่น้องบ่แม่นปลูกดอกเนาะมาอันเน็บในหมักโมแหละเพิ่นสิก้าแหละเนาะพี่น้องสิมาก้าเบี้ยหมักโมแหละเนาะเสาเข่งก็ได้ออกมาซอยเพิ่นพี่น้องเพราะว่าอยู่เฮือนก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะห้องน้ำเสาเข่งก็ไปสั่งดินวานนี่เพิ่นก็ยังบ่ได้มาส่งเนาะพี่น้องเฮาก็เลยยังบ่ทันได้ก่อบ่ทันได้เฮ็ดเนาะพังเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อแหละเนาะพี่น้องหรือว่าสิมามื้อนี้ก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเฮาสั่งไปแต่วานนี่ผู้พี่น้อง อยู่บ้านเสาเข่งกะเพิ่นไปเฮ็ดทางเนาะพี่น้องเสาเข่งก็บ่ได้ไปเนาะคือสิเป็นน้องชายเสาเข่งแหละไปพี่น้องเสาเข่งก็ได้ออกมาเน็บแนงโมซอยสกอยเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะและก็สิไปเบิ่งสวนของเพิ่นว่าเพิ่นปลูกหยังแน่เนาะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยู่นาเฮ็ดสวนปีนี้เพิ่นบ่ได้เข้านอนบ้านเนาะเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ เพิ่นขุดไปสั่งเนาะพี่น้อง เพิ่นขุดบ่อนปลูกมังโมเพิ่นนั่นแหละ อันนี้คือซีเมนต์คุ้มมังโมบ่นี่ เออเห็ดอยู่โคกเลยเนาะ นี่ มันใกล้หนองเพิ่นเนาะพี่น้องหนองเพิ่นก็อยู่ในหันแหละ นี่ คุ้มหมักโมเพิ่นขุดแล้วแล้ว
หางเหงาใกล้คุมมัน
เดี๋ยวเราก็สิลงไปเบิ่งสวนเพิ่นเนาะพี่น้องว่ามีหยังแหน่ใหญ่งามปานใดแหละเนาะ อันนี้ว่าผสมดินนะ
เออ
เพิ่นผสมดินแล้วพี่น้องมีผุ่นแล้วก็เพิ่นใส่ปุ๋ยน้ำเนาะแล้วก็ขี้ดิน ต้นนี้ค่ะปลูกแล้วละว่าเนี่ย
จ้า
กล้าแล้วแล้วละวะ กล้าแล้วแล้วพี่น้องต้นนี้ มันแตกบ่เบิดเนาะนี่เดี๋ยวมันออก
หนาวมันแตกยาก
กำลังแตกพี่น้อง มันเย็นเนาะ ว้าหมักอื้อ สวนหมักอื้อหมักอื้อก็มีเนาะหมักอื้อหมักสลีหมักแตงมันปลูกนี่ หมักอื้อได้พี่น้องอันนี้ ปลาหมักถั่วก็ออกเลยเนาะอันนี้ ออกแล้วเบี้ยหมักถั่ว งามมาเลยพี่น้อง หมักถั่วนี่ ว้า สุดเล่งเลย หาแถวเนาะพี่น้องสำสิกินหาแถวกะ สำสิขายเนาะเก็บแต่ละขู่แต่ละหาบเลย นี่ อันนี้เป็นหมักแตงเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่งามอะไรเนาะมันออกบ่อยากเบิด นี่ งามอะไรพี่น้องหมักแตงกะ เพิ่นก็ยังซักข้างบ่แล้วเนาะ ผักเด้พี่น้อง แถวนี้งามไปเลยเนาะมันเครือหมักแตงนี่ ออกไปแล้วพี่น้องอันนี้สิเป็นหมักซาลีเพิ่นเนาะ ปลูกขาย เรือกินกับขายพี่น้องนี่ หมักซาลีก็งามเลยเนาะโตออกโตบ่ออก เพิ่นก็มาเน็บใส่ใหม่แต่ก็ยังบ่ทันแตกเนาะพี่น้องนี่ ปลูกเบิดทุกอย่างเนาะ หมักซาลีแถวนี้ นี่เป็นคุ้มเลี่ยนกันไป สิไปเบิ่งทางนั้นเนาะมีหยังเนาะพี่น้อง
กล้าใหม่อีกยังบ่พากัน
แล้วก็แตกตัวเลย อันนี้เด้ หมักอื้อ
หมักแตงหมักแตงกินชุบหมักแตง
เขาเอิ้นแตงไทยบ่ฝั่งไทยเอิ้น หมักแตงเขากินสุกอันเด้พี่น้องหมักแตงไทยบ่ฝั่งไทยเอิ้นบ้านสะเคกเอิ้นหมักแตงจริง <laughs> นี่ หมักแตงตัวนั้นหมักแตงยังซะ
หมักแตงกวา
แตงกวาเลยเนาะหมักแตงที่อัน เฮาตำกินหั้นนะพี่น้อง
แต่เขาขายในท้องตลาดนะเนาะ
หมักสลีก็มีเนาะทางนี้
เป็นหมักแตงธรรมชาติ
มียังสักคุมยังอันนี้
เรียกหมักพริก กะออกหน่อยหนึ่ง
อันนี้ฮะ
แม่
หมักพริกนะนี่ฮะ
พริก
โอ้ก้าในหมักพริกอีก
นี่ เนี่ย
กำลังเป็นเบี้ย
ยังบ่ใหญ่
นี่เลยพี่น้อง ปลูกหลายอย่างเลยเนาะนาให้บักใหญ่นี่ ก็สิมาเบิ่งเพิ่นก้าเนาะพี่น้องที่จริงเพิ่นก้าแล้วเนาะแต่ว่ามันยังบ่ทันแตกยังบ่ทันออกนะพี่น้องเพิ่นก็สิ
มันอากาศหนาวนี่มาเบิ่งตัวนี้สิ แต่ตัวนี้เพิ่นเอาลงมาใหม่นี่
ก้าใส่อีกเนาะ
เปิดปลายมันแตกงอกจากก่อนเพิ่นจังมากล้าบัดนี้
แตกงอกสิมาก้าบัดนี้พี่น้องกะเบิ่งเพิ่นก้าก่อนเนาะว่าเป็นจังใด เพิ่นเฮ็ดแบบใดพี่น้องสักเข่งก็บ่เคยเนาะ
เอากะเอาไม้เสียบลงข้อมือหนึ่ง บ่ให้เลิกเกินไป มันสิออกยาก
ใช้จักเม็ดนี่
เม็ดเดียว
ใช้เม็ดเดียว เป็นตายากแต่เนาะ ปิ่นหน้ามันลงนะปิ่นงอกมันลงนะ
งอกมัน ถ้ายันงอกมันหักครับต้องคอยเนี่ย แต่มันเป็นงอกได้ยากนะ
หดอยู่นะนี่ก็ได้ ต้องหดอีกนะนี่
หด
ดินนี่เพิ่นก็ผสมปุ๋ยผสมผุ่นเนาะพี่น้อง
คุยน้อยหนึ่ง
ปุ๋ยหน่อยหนึ่งใส่ผุ่นสีละลายแน่แล้วก็ขี้ดินลายกว่าหมู่อีกเนาะพี่น้อง
เพราะว่าพุ่น
เผื่อมันสิบ่เค็มเนาะมันเค็มลายก็ ตายได้เบี้ยของเรา
เฮาก็เฮ็ดแฮงบ่ได้ ยันงอกมันหัก งอกมันก็แตกยาวแหล้วเนาะ ช่องคืนเด้อบ เฮาอบใส่กระติกนี่ไว้ เราต้องเอาลงทางขวาง
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดก่อนพี่น้องสาวเข่งจังสิไปเฮ็ดเนาะเดี๋ยวสิบ่เป็นเดี๋ยวงอกมันหัก ช่วยอีกแหละ ตัวมันกำลังออกก็มีเนาะ นี่งามอยู่ได้พี่น้องงอกมันนะเบี้ยมันนะ
ยังบ่ใหญ่อีกอาทิตย์หนึ่งมาเบิ่งได้ มาเบิ่งอีก
เดี๋ยวสิเอาไปลงคุมมันอยู่วะ
ตัวเฮากล้าไว้
ตอนนี้เจ้าเข่งก็สิมาลองก้าลองเบิ่งเนาะพี่น้อง เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ บ่ได้เลิกวะ
บ่
นี่ มันงอก
มันมีเงาะเฮาก็เอาตั้งขวาง
ปิ่นงอกขึ้นบ่หรือว่า
บ่เฮาขวางในมันเลย เพราะว่าชักงอกมันลงยันงอกมันหัก แล้วมันก็สิเดินไปเองมัน เขี่ยขี้ดินถมน้อยหนึ่งขี้ดินฟง แม่น
ยากเลยโอ้ปลูกเทื่อละไหนเนาะ
เพื่อสิเป็นเนาะก็ทดลองเบิ่งแหน่
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
เฮากล้าแล้วแต่ว่ามันบ่ออกมันหนาว ออกบ่เบิด
เม็ดน้อยๆเนาะโอ้ยยาก บางคนก็สิเฮ็ดบ่คือกันเนาะพี่น้องแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะ
ก็แล้วแต่
จะได้เดี๋ยวว่าคนนี้บ่ได้เฮ็ดจังซี่ สูตรไผสูตรมันพี่น้องเอ้ย ไผถนัดแนวใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะ แต่ว่าเซาเพลงก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเฮ็ดตามเพิ่นอันนี้ บ่เคยปลูกหมากโมจักเทื่อ
บางคนเขาก็กล้าใส่คุมเลยก็ได้
จักโมงแล้วเนาะ คันบ่หนาวนั่งบ่ได้เลยเฮิงปานนี้ มันหนาวซื่อๆเด้
โอ้ ประมาณ11 โมงพู้นแหละ11 โมงกว่าแล้วปะจ๊ะ จื้อเด้อบ่อนจะปลูก จะได้ลืมครูได้
ลืม ตอนนี้ได้มันออกแล้ว
ออกแล้วก็ใช้โลดเพราะว่าบัดแล้วเราก็ยังสิได้เลือกเอาอีก เบี้ยตัวใดที่ขี้ร้ายก็บ่เอา เฮาก็เผื่อไว้ ปลูกบ่หลายนะพอได้กินซื่อๆ ทดลองเฮ็ดได้ฉันยังบ่เป็น หมู่เขาปลูกหลายแล้วผู้แถวนะ
ป้าบ่มีลมพี่น้องลมแฮงอะไร อากาศหนาวหนาวอยู่ลาวนะ
อีกอาทิตย์2อาทิตย์พู้นแหละอันเนี้ยจั่งสิได้เอาลงคุม โอ้
ลม
ป๊าโธ่ ลมก็อยู่จนบ่ได้
ดีนะที่อยู่ในแดด ก็เป็นหน้าตายเลย
ขนาดนั่งตากแดดได้เที่ยงแล้วได้นี่ ทำแต่เช้าจักสิทำได้ อันนี้ไคแน่แบบมันออกมาในเฮาเห็น เฮาจังเอาลง
หลายเติบเด้ ปลูกเทื่อละเม็ดเทื่อที่แล้วพี่น้องเออมีเนี่ย100กว่า200
ป้าในหมูนี่ฮะ
เท่าไหร่
400-500เมตรพู้นฮะน้อยๆอันนี้ฮะ
ตายค่ะ
ถุงยางกะตัวที่เฮาเฮ็ดแล้วนี่200กว่าพู้น
200อันนี้
200กว่า บัดนี้เฮามาเน็บแต่ละช่องก็เป็น400ในพู้น ถุงละช่องใน
แล้ว ตอนนี้เราก็ปลูกใกล้สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องยังแต่แถวกลางเนาะ นี่ ปลูกแซมโตมันยังบ่ทันออกเลยเนาะ
นี่ตัวมันออกนะ
นี่ โตมันออก
ออกก็บ่แม่นสิง่ายดอกจักหน่อยย้านเพลี้ยกินแมงบ้งแมงไม้ คือว่าระบาด
อุตส่าห์ปลูกบักดี กลับมา
ลมบ้ามันนี่บ่ได้หดเนาะพี่น้อง
เฮ็ดข้างหมกแตง
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ยังแถวกลางยังบ่หลายดอกพี่น้อง
ไม่ก็สิเบิด
ในก็สิเบิดพอดี
มันน่ะ
ตอนนี้เราก็ได้เน็บในหมากหมูแล้วเลยเนาะพี่น้องเราก็สิได้ขึ้นไปกินข้าวเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ 12:30 แล้วเนาะก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ สบายดี